สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราอยู่ในช่วงตามล่าหาเกมแตกนะครับผม วันนี้ผมมีทุนอยู่หนึ่งพันนะครับเพื่อนๆมาดูกันผมจะได้หรือเปล่านะครับ อ่ะ bet สามสิบเลยเป้าวะ bet เท่าไหร่ก่อนดี bet ยี่สิบแล้วนะครับผม พอดีพอดี พร้อมแล้วไปเลยนะผม อ่าเรามาดูกันนะครับผมทุนทุนหนึ่งพันนะครับเพื่อนๆวันนี้ ผมจะเล่นไม่นานนะครับถ้าได้ก็คือได้เลยนะครับ ถ้าไม่ได้ก็เสียมีสองอย่างครับผมเพื่อนๆเอ้ยโอ้โห อื้อหือ อาจจะลุ้นเงียบหน่อยนะเพื่อนๆ ถ้าไม่ได้จริงๆก็จะซื้อเอานะครับผม แต่มันมีสเต็ปอยู่นะครับ อ่า เข้าหรือเปล่าเข้าหรือเปล่า อ่า ค่อยๆมานะครับ อืม อ่า จะมาหรือเปล่า จะมาหรือเปล่า โอ้โห เงียบเงียบสัตว์ครับ โอ้โหเงียบสัตว์ เออ มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆน้องๆหนูๆ โอ้โห อือหืออือหือ หือ มาน้อยแต่มานะ เรื่อยๆครับ เบ็ดยี่อยากรู้เหมือนกันครับ อ่า เบ็ดยี่อยากรู้เหมือนกันครับจะหมดหรือจะได้หรือจะอะไร ไป ไปอีก โอ้โหเหลือน้อยแล้ว มาไหม ช็อตสุดท้าย
อยากดูเมียแคทแบบไม่มีโฆษณาไหม
ให้หน่อย โอ้โห
สมัคร YouTube Premium ดู YouTube แบบไม่มีสะดุด
เราไปเรื่อยๆเลยนะครับ ไปเรื่อยๆเลยนะครับ เราไปเรื่อยๆเลยนะครับเพื่อนๆอืม อยู่ที่เพลงเลยหรือเปล่าผม เพลงไม่มัน เบ็ดไม่เข้าโอ้โห ตัวเดียวจะลงแล้ว ทุนหนึ่งพันตอนนี้ผมเหลืออยู่ สามร้อยนะครับเพื่อนๆไม่รู้จะรอดหรือจะร่วงนะครับ อืม อย่าไปท้ออย่าไปท้ออย่าไปท้อ ท้อมีไว้ให้ลิงถือ มามามา มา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  มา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  มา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  ไม่ยาวอ่ะ bet สิบแล้วกันนะผมขอเปลี่ยนเป็น bet สิบนะครับ เริ่มร้อนแล้วผมเริ่มร้อนแล้วตอนนี้ ผมเริ่มร้อนแล้วครับเพื่อนๆ โอ้ เห็นเขาเล่นแล้วแตกดีกันจังผมเล่นโอ้โห อืมอืม อืม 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 อีกดิ อืม อืม โอ้โห ถึงจะโดนก็จะลงนะผมให้เพื่อนๆดูนะครับ อ่าเสียก็ยอมครับบาทเดียวก็จะเล่นครับเพื่อนๆนะครับ โอ้โห แบบนี้เปลืองจัดนะครับ อ่าสลับครับไม่ต้องเทอร์โบเทอร์โบบ้างไม่เทอร์โบบ้างนะครับผม นะครับผม โอ้โห เรื่อยๆ น้อยจัด ไม่ทันใจเท่าไหร่นะครับอ่ามาเรื่อยๆนะครับผม อ่าช็อตนี้เก็บช็อตไปนะครับ เก็บช็อตไป เก็บไปเรื่อยๆนะครับ อืมไป เออ โอ้โหหมวก โอ้โห เป็นไงนะครับทีนี้ เป็นไงนะครับทีนี้ มา โอ้โหเงียบสัตว์ เงียบสัตว์ อู้ ไปไม่มา ไม่มาก็หมดละเออ ถ้าจะมาก็รีบมานะจะหมดแล้ว เออ มาไหมเนี่ย มาหรือเปล่า อืม โอ้โห มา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  โหร้อนจัดนะเพื่อนๆตอนนี้ หนึ่งพัน แบบร้อนจัดเลยนะครับ หนึ่งพันผมอือหือ ไม่เข้าเลยครับ free spin ถ้าไม่ซื้อนะผม ลองซื้อดูก็ได้ครับผม งั้นเราลองซื้อดูนะครับอ่า ว่าจะไม่ซื้อนะผมวันนี้ว่าจะไม่ซื้อเลยนะครับ อ่ะ ว่าจะไม่ซื้อเลยก็ต้องซื้อนะครับผม แต่จะ bet น้อยหน่อยนะครับ bet สามนะครับซื้อ bet สามนะครับ ถ้าแตกก็จะแบบ เริ่มซื้อเลยนะครับทีนี้ มีสูตรกดด้วย เดี๋ยวดู เข้าซ้อนเข้าซ้อน โอ้โห นี่ เจอสูตรกู เจอสูตรกู มา อือหือ สูตรจะอยู่ไหม จะอยู่ไหม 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 โอ้โห ซื้อได้อีกหนึ่งครั้งนะผมเพื่อนๆ หมดก็หมดนะครับหนึ่งพันนะผมทุนหนึ่งพันวันนี้ ทุนหนึ่งพันวันนี้นะครับซื้อฟรีครั้งสุดท้ายนะผม ถ้ามาก็มานะไม่มาก็ ครับเหมือนเดิมครับนอนนะผมเพื่อนๆ <laughs> ถ้ามานอนนะผม อืมเล่นแบบเปลืองๆหรือเปล่า เออ โอ้ มาโหสามสี่บาทอลังการมาก อืม เออ เออ ไว มา เรื่อยเรื่อย เรื่อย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  มาเรื่อย มาเรื่อย มาเรื่อยๆนะ หมดแล้วเหรอ มามามาโอ้โหเลยไป โอ้โห โอ้ โอ้โหเลยไปแล้วเมื่อกี้โอ้โห ไปแล้วเพื่อนๆเอาใหม่นะครับ อ่าอีกรอบนึงนะครับ bet สามนี่เท่าไหร่นะครับผม อ่า bet สามซื้อฟรี bet สามมันบ้างนะครับ ผมก็ลุ้นลุ้นขี้จะแตกเหมือนกันนะครับผม หนึ่งพันก็คือแบบตังผมเลยนะผม เออแบบไม่มีสปอนซงสปอนเซอร์อะไรเหมือนเขาเลยนะครับผม ตังแม่ผมนะครับ ตังแม่ผมเลยนะครับ ตังแม่ผมเลยนะครับ อือหือ มาน้อยแต่มานะ มา รู้งี้กูซื้อแล้ว รู้งี้กูซื้อตั้งแต่พันหนึ่งแล้วมั้งเนี่ย เออ ไม่น่าหมุนเลย อืม มามา ซื้อไปเรื่อยจนหมดนะครับผม หมวกลงมา หมวกลง โอ้โห สั่งได้ สั่งได้ เป็นไง อืม ต้องมีกดบ้างนะผม กดหยุดกดอะไรบ้างนะผม เออ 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 โอ้โห มาอีก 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 อ่า ขาดทุนนะครับรอบนี้เพื่อน เป็นสองร้อยได้อีกรอบหนึ่งนะครับ อ่ะ ไปแล้วผม มานะครับ จะมาหรือเปล่า มาดูรอบนี้ มาดูรอบนี้ อืม ได้ก็ได้นะเพื่อนๆ ไม่ได้ก็แบบ ไม่ได้ก็หยุดนะครับ อ่ะ เข้าซ้อนไหม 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 ไม่เข้า ช่องนี้ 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 ไม่มี สุดท้ายมาแน่ สุดท้าย สุดท้ายมาแน่ ว่าแล้ว เป็นไง เป็นไง ว่าแล้ว เออ มา มา โอ้โห อืม ขอลุ้นหน่อยนะ ขอลุ้น ขอลุ้นก่อนนะผม กด ไม่มา เออ นี่ หมวก โอ้โห อลังมาก หกสิบเก้าบาท เอาไหมครับ เอาไหม เอาไหม รีบ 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 เข้าอีกปะ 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 เออ เข้านี่ฮาครับเพื่อนๆ อือหือ อือหือ อืม อืม มา มา เออ เออ โอ้โห ขาดทุนนะเพื่อนๆ อ่า สรุปแล้วหนึ่งพันเหลือร้อยห้าสิบสามบาทครับผม สล็อตเล่นวันละแค่นี้พอนะครับผม หลังจากที่มันถ้ามันเหลือแค่นี้ มันเล่นแล้วไม่น่าเข้าเราพักไปก่อนนะครับผม ไม่ต้องเล่น ไม่จำเป็นต้อง ไม่จำเป็นต้องเล่นให้มันหมดนะครับเพื่อนๆ อ่า แค่นี้นะครับเพื่อนๆ ที่การเล่นนะครับ